อุ้ย พี่น้องครับ เบิ่ง หอยจูบเนาะ หอยจูบหอยขมครับ อู้แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาหาหอยครับเอาไว้ก่อน
ครับโอ้ย เต็มเลยครับนี่ โอ้ พี่น้องครับปุ่น โอ้เห็นว่าครับปุ่น ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆลังนี่ ตัวขาวๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องกุ้งฝอย โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ป๊าดปิดคิ้วขนาดเลย นั่น ได้ละ โอ้ย พึ่งครับพี่น้องถือปลาบูตัวบักใหญ่นึงพุ่นอุ้ยท้องไก่อึ้งลืงอยู่ กินกุ้งที่นะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องขับปลาสไตล์ทิวครับ วันนี้บ่าวทิวสิพามาใส่กุ้งครับพี่น้องหลังจากที่ มื้อเช้านี้เนาะครับบางเว้นนี่ บ่าวทิวได้มาลองใส่เบิ่งครับไม้นี่นะครับ เป็นหนองสาธารณะครับริมทางแล้วมาลองใส่เบิ่ง ได้กุ้งอยู่ครับก็เลยไปเฮ็ดเหยื่อกุ้งมาบัดนี้ สิมาใส่พี่น้องเบิ่งครับมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่ครับใส่ไปแล้วซองหลัง ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้องเอาโครงไก่มาใส่กุ้งกับเขาอยู่ครับ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับ ใส่ยายไปเลยแล้วครับนี่ ใส่ไว้น้ำฟังไว้เลยเนาะ บางหม่องก็ลงน้ำลงไปใส่เลยครับ ฟังมันตื่นเนาะ กางไว้ก่อนจักสี่หาอันยังใส่ไว้อย่าง ใส่ข้าวกับแบกใส่หลังไปเลย อุ้ยกุ้งเต้นครับพี่น้อง กุ้งมันก็หิวครับ อุ้ย พี่น้องครับ เบิ่ง หอยจูบเนาะหอยจูบหอยขมครับ อู้แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาหาหอยครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมีมื้อในมื้อใหม่มีโอกาสได้มาหา เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง นี่มันลองยกใหม่ มีบ่ โอ้ย พี่น้องครับ ป๊าด หอยจูบหอยขม เต็มอยู่ โอ้ จักมื้อแล้วครับ สิมางมเบิ่งนี่ หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ มื้อเช้านะครับ เก็บเห็ดเฟืองแล้ว ก็สิมายามเลยครับ บ่ฮู้ว่าตีใด จักสิแล้วตีใดแล้วครับ ก็มาลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้ หมานบ่นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง พยายามเบิ่ง บ่นะ อุ้ย เต้นดงเด้งดงเด้งเลย
ป๊าด ครับพี่น้อง หลังนี่ พุ่น อุ้ย เห็นบ่ครับ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง กุ้ง ครับ โอ้ย เต็มเลยครับนี่ โอ้ ตา เปิด หลังที่สองครับพี่น้อง โอ้ย ได้ก้อยแล้วตัวนี้
โอ้ย เต็มคักขนาดหลังนี้
โอ้ย พี่น้องครับพุ่น โอ้ เห็นบ่ครับพุ่น ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆหลังนี่ ตัวขาวๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง กุ้งฝอย โอ้ย โอ้ย แท้ ป๊าด ครับพี่น้อง ของแท้อีหลีหลังนี้ เอเล่เลยบัดนี้ สามหลังเลย ไป
ไปเบิ่งตัวอยู่ในน้ำ
มีฮอดบักหอยครับหลังนี้ สิได้เก็บออกทีหลังเด้ กุ้งก็ถืกบ่หลาย ป๊าดครับนี่ กุ้งก็ตัวใหญ่ บักหอยเชอรี่อีก โอ้ย แต่ว่าบักหอยบ่ได้เอาเด้อครับ จักสิเอาไปหยังครับ <laughs> สิได้เก็บออกคือเก่าแล้วนี่ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ใส่ละ โอ้ย เข้าอยู่ตัวละครับพี่น้อง เหยื่อเฮานี่ เข้าฮอดบักหอย ป๊าด เบิ่ง มีแต่บักหอย เดี๋ยวจักมื้อมางุมบักหอยให้พี่น้องเบิ่งครับ หอยหลายแฮงแท้นี่ โอ้ โยนลงน้ำหมดแล้ว กุ้งก็ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ หอยก็ เข้าบ่หลายครับ แต่ว่าเข้าอยู่ โอ้ย ยังก็เต้นออกเลย อุ้ย ยังอยู่พี่น้อง ปลาบูครับ โอ้ย ปลาบูใหญ่เขามากินกุ้งเบิดแล้วเนาะ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ป๊าด ปิดคิ้วขนาดเลย นั่น ใช่ล่ะ เนาะ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง ถืกปลาบูตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่น อุ้ย ท้องไข่อึ้งลึงอยู่ กินกุ้งตินะ นี่บ่ครับ ลัง ลังหันถืกปลาบูเนาะ โอ้ย บักหอย มีอยู่ครับพี่น้อง กุ้งนะ มีอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดครับ กำหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าตัวใหญ่อยู่ พอได้ป่นใส่กันเนาะ สั่นก็บ่อยากออกครับ มันถืกบ่หลาย ติดอยู่ก็มี โอ้ มีคือกันครับหลังนี้ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ย ในหลังละกำ หลังละอ้อยเนาะหนึ่ง ตื่มกันครับพี่น้อง ตื่มกันไปเรื่อยๆ ก็ได้เองแล้วครับนี่ มันบ่มีหลังใดถืกสู่หลังดอก นี่ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ หาง่ายเลยพี่น้อง คือบ่มี ปลาน้อยครับหลังนี้ ปลาขาวน้อย กับกุ้งเยาะหนึ่งครับนี่ 10 กว่าตัวนี่แหละคือ น้อยๆ ก็ ถืกปลาขาวน้อยอีกแล้ว บ่หลาย ปลาขาวน้อยแล้วครับพี่น้อง กับกุ้งสี่ห้าตัวเอง เอาละครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง บุ้ย กุ้งครับ กุ้ง กุ้งฝอยครับ บุ้ย ตัวใหญ่ๆเลย กับปลาบูก็มีครับ ปลาบูปลาขาวครับ เข้าเบิดครับมื้อนี้ บักหอยก็เข้าหลาย นี่ครับ กุ้ง บุ้ย เต้นดงเดงดงเดงอยู่ อุ้ย เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง อู้ คือตัวใหญ่แท้นี่ ได้ละ กุ้งฝอยยังคือตัวใหญ่แท้ ป๊าด บ่ได้เห็น เบิ่งครับ อุ้ย ส่ำนิ้วก้อยพี่น้อง อู้ ตัวใหญ่แฮง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับ อย่างบ่ได้ก็บ่ถืกสู่หลังดอกครับ แต่ว่าก็ถืกอยู่บางหลังเนาะครับนี่ มันก็บ่มีหลังใดถืกเบิดเลยเนาะครับพี่น้อง มันก็ต้องมีหม่องถืกหม่องบ่ถืกแน่ละครับ เพราะว่าหมายธรรมชาติก็บ่ฮู้ว่ากุ้งมันสิอยู่ไสหลายเนาะครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ